สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ขึ้นฟีเจอร์นะคะ ลาเวนเดอร์ Wish Lighthouse นะคะ ออนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้นำพาตัวเองนะคะ ไปอยู่รายล้อมรอบสถานการณ์เนาะ ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของคนที่หวังดีต่อคุณ รู้สึกดีๆต่อคุณนะคะ Surround yourself with love อ่า มนคิดว่าคุณจะทำอะไรในช่วงเวลานี้คุณคิดให้เยอะ ควรที่จะคิดหรือประเมิน ก่อนที่เราจะตัดสินใจกับอะไรสักเรื่องหนึ่งอะค่ะ ช่วงเวลานี้มนคิดว่ามันเป็นช่วงที่คุณก็กำลังเผชิญหน้า อืม กับเป้าหมาย กับปลายทางความรู้สึกเนาะ สเต็ปของการที่จะมีความแฟร์ มีความยุติธรรมที่เกิดขึ้น ไพ่ขึ้นพลังงาน Justice ขึ้นมา ความแฟร์ในเรื่องสเต็ปของความเคลื่อนไหว เอ่อ มนว่าในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับ เหมือนตัวเราต้องไม่สงสัยในคุณค่าในความรู้สึกของตัวเราเองอะ ให้มันเป็นสเต็ปปลายทางที่ให้ความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเราเองมากขึ้น อย่าสงสัยกับเรื่องราวที่มัน จะเรียกว่าไงอะ อยู่ในเวหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ไม่เวิร์กอะ มนว่าคุณ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน อืม ต้องรู้จักในการที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง เพราะถ้าตัวเรายังแบบ โอ้โห ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลย ยังรู้สึกว่าด้อยค่านะคะ กับสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มนว่าสุดท้ายมันก็ไม่ work มันก็ไม่มีประโยชน์เออที่จะก่อเกิดขึ้นนะคะ ในทิศทางพลังงานอย่างไรก็ตามเนาะ ก็ ให้มันมีเรื่องของความแฟร์ ให้มันมีในเรื่องของความยุติธรรม ให้มันมีเรื่องของพลังงานการที่เราจะ แสดงออกในสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นนะคะ พลังงานพลังใจ ในความรู้สึกความสัมพันธ์เนาะ มนว่ามันเหมือนกับถ้าเราคิดอะไรเยอะขึ้น ประมวลสิ่งต่างๆในการที่จะตัดสินใจด้วย เหตุและผลมากขึ้น แล้วก็ ให้พลังงานที่ดีกับตัวตนของเรา เชื่อมั่นว่าตัวเราดีเพียงพอหรือมีอะไรที่มันส่งเสริม การให้ value กับตัวเองมนว่าทำในสิ่งนั้นน่ะในช่วงเวลานี้ มันน่าจะมีความ work แล้วก็ตอบโจทย์พลังงานตัวตนของคุณได้ดีนะคะ มาดูพลังงานเพิ่มเติมในส่วนของ Manifestation กันนะคะ ช่วงนี้เนาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ Health and Well-being Dream Home นะคะ Work and Career Love and Relationship มันว่าทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันอยู่ใน step ของการที่เราเชื่อมั่นน่ะ อืม ว่าเราจะได้เจอกับความรักที่ คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรจริงๆ ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เป็น unconditional love เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า เออ เรา deserve ที่จะได้รับนะคะ คือตัวเราเองก็ต้องเชื่อมั่นว่าตัวเรามีคุณค่าพอ ตัวเราดีพอ ที่จะได้รับสิ่งดีๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตเนาะ อ่า ช่วงเวลานี้นะคะ follow my passion นะคะ นำพาตัวเรา ไปสู่ทิศทางที่เรารู้สึกว่า เออ มันต่อยอดใน step ของ ความมั่นคง มั่นใจทาง ความรู้สึกมากขึ้นเนาะ เอ่อ follow ตาม รูปแบบการใช้ชีวิต คือมันรู้สึกว่าการงานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะได้ทำอะไรตาม passion ของตัวเอง แล้วมันนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง มั่นคงในชีวิตได้ มันเป็นจังหวะโมเมนต์โอกาสที่คุณกำลังมีความฝันเป้าหมายนะคะ และกำลังเผื่อแผ่พลังงานที่ดีในทุกๆ way เลยอะ คือเรารู้สึกว่าช่วงเวลานี้ให้ความสำคัญกับความ healthy เออ เรามองว่าสุขภาพของเรามันจะเต็มไปด้วยความสุขภาพดี ความรู้สึกโอเค อิ่มเอม อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าทิศทางต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สองเหรียญ Page of Coins เด็กถือเหรียญ The High Priestess นะคะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็ The Wheel Fortune ทิศทางพลังงานตรงนี้มันคือจังหวะ โมเมนต์นะคะ จังหวะและโอกาสการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ มีรูปแบบมีสเต็ปที่เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลา แรงดึงดูดหรือทิศทางพลังงานที่เกิดก่อเกิดขึ้นเนาะเป้าหมายในช่วงเวลาต่อจากนี้มันคือการ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์นะคะ มนว่าทิศทางของคุณในตอนนี้กำลังพยายามที่จะจัดสรรเวลา จัดสรรเรื่องราวต่างๆ balance ทิศทางพลังงานความรู้สึกของตัวเอง ให้มีการเติบโตหรือมีการตอบสนองอย่างเต็มที่เนาะ มนว่ามันเหมือนกับตัวเราในตอนนี้ถ้าจัดลำดับความสำคัญในชีวิตไม่ดี ไม่รู้ว่าอะไรต้องทำก่อนทำหลัง มนว่าช่วงนี้คุณจะปรับใหม่ จัดสรรใหม่ ให้เวลาให้มันถูกที่ถูกทิศถูกทาง และปรับปรุงโอกาสการเริ่มต้นการพัฒนาในแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ให้มันเกิดแรงดึงดูดเกิดขึ้น ให้มันเกิดพลังงานของเป้าหมายเนาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ทีนี้มนก็มองว่ามันเป็นจังหวะ เป็นโมเมนต์ทิศทางพลังงานที่กำลังน่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นทิศทางที่เรารู้สึกว่าคุณเองก็อาจจะเคยเจอกับประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้ work หรือมันอาจจะไม่ได้ดีต่อคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีอะไรที่รู้สึกว่าเออมันมีความปิดๆบังๆ ปกปิดซ่อนเร้นอะไรไหมในแง่มุมของ ความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ทิศทางที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะมันว่ามันก็คือเวของการ balance กับสิ่งต่างๆนะคะ โอกาสในการได้เริ่มต้นเนาะ แล้วก็มีทิศทางที่เป็นเรื่องของแรงดึงดูดบางอย่าง อืม The High Priestess อ่า ทิศทางของการที่มีพลังงานเป้าหมายนะคะในเวหรือว่าในสถานการณ์ที่ก่อเกิดขึ้นนะ ทีเนี้ยมันมองว่ามันจะเป็น step ของการแบบให้อารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นช่วงเวลาเป็นจังหวะเป็น moment เป็นโอกาสที่มันก่อเกิดพลังงานเกิดขึ้นนะคะ ในทิศทางของความสัมพันธ์เนาะ จังหวะ moment แนวทางที่รู้สึกว่าเออมันจะมีการปรับเปลี่ยน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ให้พลังงานอย่างไรนะคะ เป็นจังหวะและโอกาสที่เกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้เลย มันน่าจะได้มีทิศทางโมเมนต์จังหวะดีๆที่ปรากฏขึ้นมาอยู่แหละ แล้วก็มันคิดว่ามันจะมีแรงดึงดูดเป้าหมายปลายทางนะคะ ที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเราเองก็อาจจะต้องเลือกทำตามสัญชาตญาณ หรือว่าเลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองบ้าง เหมือนคุณในเวลานี้คุณอาจจะรอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสที่เหมาะสมก็ได้ในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเออเราได้เดินหน้าไปต่อหรือว่าพัฒนากับสิ่งต่างๆที่มันก่อเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสเต็ปเวลานี้เนาะอ่ะ ขอไปดูกันหน่อยว่าถ้าแนวโน้มในการที่คุณจะได้รับการ take action มานะคะ ไอช่วง เอ่อ ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ พลังงานแบบไหนที่จะเดินหน้าเข้ามานะคะ หาชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ เราไปดูกันว่าพลังงานแบบไหนคะที่คุณกำลังจะได้เจอได้เจอนะคะ สามถ้วยนะคะ The Chariot The Tower แปดไม้เท้า แล้วก็ Judgment ค่ะ พลังงานของการฟื้นฟูนะคะ พลังงานของการสื่อสาร การส่งข้อความ จังหวะโมเมนต์ที่รอคอย The Tower ขึ้นมาจังหวะของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันก่อเกิดขึ้นนะคะ แนวทางของการวางแผนวางแผนกับเรื่องราวต่างๆเนาะ ทิศทางพลังงานความรู้สึกนะคะ มันว่าช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงเวลาโมเมนต์ที่คุณจะอาจจะได้เจอได้เจอใครบางคนผ่านเพื่อน อาจจะมีเพื่อนแนะนำชักพานำพามาให้คุณแบบได้รู้จักกับใครบางคน เป็น step ของการ planning การวางแผนวางแผนนะคะ การเดินหน้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็จังหวะโมเมนต์โอกาสการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงกับสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นนะคะ มันมีเวของการที่เป็นการจะได้รับการสื่อสาร การที่จะได้รับการส่งข้อความมา อืม คุณน่าจะได้รับการอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวดีๆนะคะ แล้วก็การฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจพลังงานความรู้สึก สำหรับพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ มันว่ามันมี passion อะ มันมีพลังงานของโอกาส บางคนมันว่าถ้าคุณรอคอยการอัปเดตเรื่องราวใดๆค่ะ ก็จะได้รับข่าวดีนั้น แล้วก็มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกตัวเรามากๆเลยด้วย The Tower เซอร์ไพรส์ตัวตน เซอร์ไพรส์ตัวของเราเอง จังหวะของการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มองคิดว่ามันมีอะไรที่เหนือความคาดหมายหรือการ take action หรือการเข้ามาหรือคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย มนว่าบางทีแบบเกินกว่าที่เรา plan หรือว่าเกินกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะคะ พลังงานพลังใจที่จะขึ้นมาเนี่ยเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นยังไงอีกนะ เก้าดาบสิบเหรียญสี่เหรียญ Queen of Cups มนคิดว่ามันมีพลังงานของการคิดเยอะคิดมาก การส่อง การประเมิน มีแนวทางอะไรที่เรารู้สึกว่าแอบมีความเครียด แอบมีความกดดันในตัวเองนะคะ เอ่อ แอบมีความคิดวกคิดวนน่ะ แบบอาจจะคิดเยอะคิดมาก คนคนนี้อาจจะคิดมากเรื่องราวของคุณก็ได้ ดูเขาจะคิดอะไรเยอะ สี่เหรียญขึ้นมาคู่กับเก้าดาบ มีทั้งความกังวลนะคะ ความไม่สบายใจหรืออะไรที่เก็บไปฟุ้งอะในความคิดความรู้สึกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นฟีลลิ่งที่อยากได้ความสบายใจ แต่ว่าแอบคิดเยอะด้วยตัวของตัวเขาเองหรือตัวเราด้วยนะคะ ก็ดูว่าเป็นอะไรที่ก็ยังอาจจะไม่ได้พูดเยอะ แต่จะเน้นในเรื่องของการคิดการกระทำต่างๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวสายของการแสดงออกบางอย่างที่เป็นพลังงานความรู้สึกมีคนที่เป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์นะคะ เติมเต็มพลังงานความสุขนะ พลังงาน happiness ให้พลังใจที่เป็นความรู้สึกที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เหมือนกับให้ฟีลลิ่งเป็นการเติมเต็มและความสบายใจที่มันจะก่อเกิดพลังงานเกิดขึ้นเนาะทิศทางความสัมพันธ์ตรงนี้มันคือพลังงานความสุข พลังงานการเติมเต็ม ฟีลลิ่งของความรู้สึกว่าสบายใจ พื้นที่ safe zone อะ ประมาณนี้ ความรู้สึกมนว่ามันพอถึงจุดหนึ่งคุณก็จะค่อนข้างแสดงออกทางความรักความรู้สึกอยู่เหมือนกันแหละ อืม แต่เหมือนต้องผ่านกระบวนการคิดเยอะๆก่อนมากๆ ทีเราไปดูกันแนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูบ้างเนาะ King of Cups นะคะ แปดเหรียญ Justice Six of Coins Two of Cups ให้ขึ้นมาเป็นเรื่องของพลังงานโอกาสทางความรู้สึกนะคะ การที่จะ sharing เรื่องราวต่างๆระหว่างกันและกัน มันจะมีการอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แชร์เรื่องราวกันในแต่ละวัน เรื่องของความแฟร์ เรื่องของความยุติธรรม จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นโดยการใช้เหตุและผลนะคะ เรารู้สึกว่าคุณกับเขาค่อนข้างเป็นคนที่สามารถพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาได้ ดูมีเหตุและผล มันมีจุดที่คลิกกัน จุดที่รู้สึกว่า เอ้ย เราก็คุยได้ มันมีจุดที่ลงตัวนี่ อืม ประมาณนี้ นี่มันก็จะมีทิศทางของอย่าง King of Cups เนี่ยมันว่าเป็นพลังงานของการที่ support ในเรื่องของจิตใจ พลังงาน การให้ทางความรู้สึก ในทางความสัมพันธ์ได้ด้วย เหมือนกับพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจ อืม ซึ่งกันและกันเป็นมุมมองของการพยายามทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งด้วย คือมองทั้งมุมเขามุมเรามองหลายๆมิติไม่ได้มองแบบมุมเราอย่างเดียวประมาณนี้ มันมองว่ามันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะโฟลว์ไปได้นะคะ แต่อาจจะต้องอาศัยความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน เออ ในประเด็นต่างๆนะคะ ก็น่าจะมีแนวโน้มในการที่ต่อยอดไปได้เนาะ เรามาดูลัคนาแล้วก็ราศีกันนะจ๊ะ ชาวธนู มีนนะคะ พิจิก เมษนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ